คะอุ้ยเป็นคนที่มีปัญหาลำไส้นะคะ ถ่ายไม่สะดวกแล้วก็เป็นโรคริดสีดวงนะคะ ช่วงที่อายุ สิบแปด ปีนะคะ อุ้ยก็ได้ไปหาหมอ ซึ่งตอนนั้นหมอก็ให้เรามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเพิ่งจะอายุ สิบแปด ตอนนี้ สามสิบแปด แล้วนะคะ ข่าวดีนะคะ ที่อุ้ยได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า baolife นะเนี้ยมีจำหน่ายที่ยุโรปเข้าก่อนเพื่อนเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยดูแลลำไส้นะคะ แล้วอุ้ยทานมาได้ประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ อุ้ยอุ้ยรู้สึกถึงความแตกต่างมากนะคะ เวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันถ่ายคล่องแล้วก็ smooth นะคะ แล้วก็ระบบขับถ่ายของเราที่ออกมาเนี่ย มันจะมันจะเลื่อนไหล ซึ่งมันจะไม่จะไม่มันจะไม่มีการบาดแล้วก็ไร้แรงเสียดทานตรงนั้นนะคะ ซึ่งเราจะสังสังเกตได้ชัดมากเลยนะคะ แล้วก็จะรู้สึกโล่งๆตรงตรงตรงท้องนะคะ แล้วก็จะรู้สึกสบายท้องมากนะคะ แล้วคือตัวนี้จะเป็นผงนะคะ เป็นเป็นชนิดผงซึ่งหนึ่งกล่องอ่ะใช้ได้ ยี่สิบห้าวันเลยนะคะแล้วก็ชงกับน้ำเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ ชงกับน้ำหนึ่งแก้ว แล้วก็ตักไปสองช้อนนะคะ อ่าสองช้อนชาค่ะ เนี่ยค่ะ สองช้อนชา แล้วก็แค่คนคนคนนะคะ วิธีการแล้วก็ดื่มตอนที่ก่อนที่เราจะเข้านอนนะคะ ชง คือเนื้อเนื้อเนี่ยจะเป็นแบบจะเป็นเจลจะเป็นเมือกเมือกเมือกนะคะ เราจะรู้สึกได้เวลาที่ เวลาที่เราจะรู้สึกว่าระบบลำไส้เรามันมันลำเลียงดีดีดีกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ออกมาเนี่ยมันจะ มันจะเป็นเม็ดนะคะ มัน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 ไม่มีเลือดนะคะอ่าอยากให้ใครนะคะที่มีปัญหาเหมือนกันปัญหาเรื่องลำไส้นะคะอุ้ยอยากให้ลองตัวนี้นะคะ สองอาทิตย์เห็นผลนะคะอ่าจริงๆอุ้ยเห็นผลตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์แรกแล้วนะคะเนี่ยค่ะพอเราทิ้งไว้สักพักนึงก็จะเป็นเจลนะคะ แล้วมันก็จะลงไปแบบดูแลลำไส้ของเรานะคะ เราสามารถทานได้ตลอดเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องว่าทานแบบ ริดสีดวงหายแล้วระบบลำไส้ดีขึ้นแล้วให้หยุดทานไม่จำเป็นนะคะ สามารถทานได้ตลอดเลย ซึ่งหนึ่งกระปุกเนี่ยคุ้มมากๆนะคะ ยี่สิบห้าวันนะ อ่า